คลิปในช่อง ยูทูป ของอาจารย์นิกิก็เยอะใช่ไหมคะ เรามาดูวิธีการดูว่า เลือกหาคลิปอย่างไร อาจารย์นิกิก็จะแบ่งคลิปไว้ใน playlist แล้วนะคะ นี่ข้างบนนะคะ ไปเลือกที่เมนู อันนี้คือหน้าแรกนะคะ แต่ถ้าอันที่สองจะเป็น วิดีโอก็คือวิดีโอทั้งหมดเลยจะเรียงนะคะ แล้วแต่เวลาเราหาก็คืออ่ะ จะหาตามยอดนิยม คือจำนวนการดูครั้งเยอะที่สุดนะคะ หรือว่าวันที่ เพิ่มเก่าสุดอ่ะอยากดูวิดีโอเก่าๆนะคะ หรือว่าวันที่เพิ่มล่าสุด อย่างนี้กดเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็อีกวิธีก็คืออาจารย์นิกิจะแบ่งตามหัวข้อนะ เอาคลิปมาแบ่งตามหัวข้อให้แล้วก็ไปที่รายการ playlist นี้เลย อันนี้อาจารย์นิกิจะแบ่งเป็นหัวข้อต่างๆ แล้วก็จะหาได้ง่ายขึ้นนะคะอ่าอย่างเช่นสอน YouTube สอน TikTok นะ ถ้าหาข้อมูล TikTok ก็มากดเลือกได้เลยนะคะ ก็สร้างรายได้กับ อินดีม ทำยังไงก็มาเลือกคลิปดูได้เลยนะคะอ่าเพื่อความบันเทิงก็ทิปในความทรงจำนะ บันเทิงก็ได้นะคะ บันเทิงก็มีสอนแต่งรูปก็แยกต่างหากนะคะ คอร์สออนไลน์อ่ะน้องหมาน่ารักก็บันเทิงอย่างนี้นะ ก็จะหาง่ายขึ้นนะ ดูข้อมูลแล้วนะคะ ศึกษาข้อมูลและการสร้างรายได้กับ อินดีม มีคำถามเพิ่มเติมก็ติดต่ออาจารย์นิกิได้เลยนะ เวลาเรากดดูคลิปกดตรงลูกศรขวามือให้ขยายมากขึ้น มีการบรรยายต่างๆข้างล่างนะ มีช่องทางติดต่ออาจารย์นิกิทุกช่องทางเลยนะคะ ทั้งเพจ ทั้งเฟซส่วนตัว Instagram YouTube หรือว่า TikTok ทางไหนทางไหนก็กดไปที่ลิงก์ได้เลยนะคะ ก็ดูคลิปแล้วอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าหาคลิปไม่เจอนะ หรือมีคำถามเพิ่มเติมยังไม่เข้าใจตรงไหนก็กดติดต่ออาจารย์นิกิได้ทุกช่องทางเลยนะคะ และจะรีบติดต่อกลับค่ะ